คือผมหิวความสำเร็จคนจะรวยได้เนี่ยอันดับแรกมันต้องมาจาก mindset ก่อน
อ่าฮะ
ที่บ้านผมใช้คำว่าก็ค้าขาย ได้เงินใช้วันต่อวัน เริ่มต้นจากมีเงินในบัญชีแค่ 30,000 บาท เรียนเรื่องสัมมนาการลงทุนก็ไปเจอเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็ไปเจอเรื่องของการลงทุนอสังหา
อืมอืม
นะครับโดยไม่ใช้เงินของตัวเองเห็นผลลัพธ์ภายใน 6 เดือนแรกแล้วกัน
โอ้
ภายใน 3 ปีเนี่ยผมซื้ออสังหาเพื่อลงทุนเนี่ยประมาณสัก100 ห้อง ผมพูดทุกครั้งเลยผมมีวันนี้ได้เพราะผมมี mentor ที่ดี
เราจะเลือก mentor ที่ถูกจริตกับเราแล้วช่วยให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นได้ยังไง
โอ้ย คุณเจอเขาแล้วอะคุณรู้สึกใจเต้นคุณฟังเขาแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งใช่คุณฟังเหตุผลที่เขาพูดอะคุณรู้สึกว่าคุณซื้อไอเดียเขา คนแบบเนี้ยเป็น mentor คุณได้
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง JapanSalaryman TV นะครับ ปกติเนี่ยผมจะตามไปสัมภาษณ์คนญี่ปุ่นตามที่ต่างๆนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามุมมองความคิดเขาเป็นยังไง แต่วันนี้เนี่ยเราอยู่หน้าโครงการโครงการหนึ่งนะครับที่เป็นคอนโดมูลค่าประมาณ 2,000 กว่าล้าน วันนี้เราไม่ได้พามารีวิวคอนโดนะครับ แต่ว่าจะพามารู้จักผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เริ่มต้นเหมือนเราๆแหละ ก็คือเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนขายของนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองก็เลยเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ และสุดท้ายนะครับเขาเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการมูลค่ารวมแล้วมากกว่าหมื่นล้านบาทแล้วครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้จะบอกว่าสิ่งที่ผมสนใจมากๆนะครับ ก็คือการที่เขามีกลุ่มทุนจากญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนกับเขาด้วย เราก็เลยอยากรู้ว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงสนใจมาลงทุนกับคนไทยแบบนี้ ผมว่าน่าจะได้มุมมองความคิดหลาย ๆ อย่างจากคลิปนี้เลย ฉะนั้นถ้าใครสนใจติดตามดูเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ เป็นโครงการ Altitude Unicorn นะครับ เราต้องมาเจอเจ้าของโครงการ สวัสดีครับพี่ปิง
สวัสดีครับบูมครับ
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ
ยินดีต้อนรับสู่คอนโดที่เซ็กซี่ที่สุดของตลาดพลู
ว้าว
นะครับ
ฟังแล้วนี่คืออยากรู้เลยว่าเป็นยังไง
ยินดีครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
พาผมชมหน่อย
Co-working space ก็หมายความว่าลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ทำงานได้จะมีลูกบ้านเนี่ยที่ใช้พื้นที่ในการประชุมนะครับหรือว่า ลูกบ้านถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยก็เรียกเพื่อนมาติวหนังสือนะครับ
อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นห้องประชุมให้ใช้เลยนะครับห้องประชุมนี้ก็หรูหราแล้วก็มีหน้าจอLED
ขอ
screen ตัวใหญ่แบบนี้คือสิ่งที่เราคิดถึง ความต้องการของลูกค้า ถ้าเรายิ่งตอบโจทย์ pain point ให้กับลูกค้าได้มากเท่าไหร่เนี่ยโอกาส win แล้วก็เยอะนะครับ
อืมอืม
โครงการอันนี้เนี่ยเรามี facility ให้ใช้เนี่ย10 กว่าอย่างก็แบบว่าเรามีหมัดเด็ด10 กว่าหมัดเอาไว้ต่อยสู้กับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
รายใหญ่นะครับเพราะว่าเราเป็นรายเล็กเราอุปกรณ์เราต้องเยอะ
อ๋อ
อย่างพื้นที่ตรงนี้ครับก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าโดยมากน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็เรียกเพื่อนมานะครับมาติวหนังสือได้นะครับมีไวท์บอร์ดให้ใช้มีหน้าจอทีวีให้ขึ้น
มีครบทุกอย่าง
ก็นั่ง bean bag chill ๆแบบนี้ครับคุยกัน
เออ ทำไมพี่ปิงถึงแบบเลือกมีพื้นที่ส่วนกลางเยอะอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความหมายของการที่อยู่ร่วมกันอยู่แล้วนะ
อืม
คือถ้าเราสามารถในส่วนกลางเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้จริงๆลูกบ้านได้ใช้จริงๆอ่ะนั่นคือความ success ของการออกแบบโครงการ
อ๋อ โอ้ ในนี้มีคาเฟ่อยู่ในตัวเลยนะครับ
ครับผม
นี่แต่พี่ปิงเลี้ยงอเมริกาโน่ด้วย
ก็ ใช่ครับภายใต้โครงการเนี่ยเราก็จะมีนะครับบาร์ที่ขายกาแฟนะครับแล้วก็อาหารเช้าด้วยสำหรับลูกบ้านที่ไม่อยากโทรสั่งกาแฟนะครับไม่อยากกดสั่งกาแฟข้างล่างนี้ก็มีกาแฟกับอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ
อืม
สิ่งที่จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็จะสวยมากๆของตึก
โอ้โห
เป็นไฮไลท์ของตึกนี้
สวยจริงครับ
คือวิว 360 องศา ด้านนี้ก็จะเป็น City View นะครับแล้วก็ด้านนู้นเนี่ยจะเป็น
โอ้
River View
โห
นะครับแล้วก็ตรงมีวัดวิวด้วยคือตรงเนี้ยจริงๆถ้าอยากแปลงเนี้ยอยากได้ที่ตรงนี้ครับ ที่
อ๋อตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
แปลงเขียวๆเนี่ยครับทั้งหมด
ที่เป็นปลูกกล้วยอยู่
ใช่ถูกต้องจริงๆอ่ะแปลงเนี้ยทำคอนโด low rise เนี่ยสุดยอดเลยผมสามารถทำคอนโด
อืม
low rise ขายในราคา1.89 ล้าน อย่างเงี้ยคือเราต้องหาจุดที่มันชนะตลาดที่แบบนี้มันไม่ได้อยู่ในตลาดที่แบบนี้มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรวมที่เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถ
อ่าฮะ อ๋อ
developer อย่างนี้คือความสามารถในการรวมที่
เมื่อกี้พี่ปิงพาพวกเราเนี่ยชม Altitude Unicorn ไปแล้วผมได้ยินคำหนึ่งที่พี่ปิงพูด
ครับ
บ่อยมากคือที่นี่เซ็กซี่ที่สุดในย่านนี้
คำว่าคอนโดเซ็กซี่ที่สุดเนี่ยก็หมายความว่าที่นี่เนี่ยเรามี Facility ที่เยอะตอบโจทย์ลูกบ้านเยอะที่สุดด้านหน้าเนี่ยเราก็มีลอสันนะครับมาตั้งอยู่ข้างหน้าด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่ามัน location เนี่ยมันอยู่ห่าง BTS แค่0เมตร BTS
0 เมตร
0เมตรคำว่า0เมตรก็แปลว่าเราเนี่ยเราลากสกายวอล์กเนี่ยมาลงที่หน้าบ้านของเราเลย
ไม่มีสกายวอล์กเราก็จัดให้เลยว่าให้มันมาลงถึงหน้าคอนโดเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหนั่นคือความหมายว่าเซ็กซี่ซึ่งมันจะเป็นบริบทที่พี่ปิงพยายามจะไปใช้กับทุกที่ที่ Altitude สร้างไหมครับ
แล้วก็คำว่าเซ็กซี่อีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็คือว่าที่นี่เนี่ยมีอัตราการดูดซับค่อนข้างเร็วคือ
คือยังไงครับ
อัตราดูดซับแปลว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็สำหรับการปล่อยเช่าที่ค่อนข้างเร็ว
อืม
นะครับเพราะว่า Facility เยอะขนาดนี้ด้วยราคาไม่แพงด้วยคนที่ซื้อปล่อยเช่าเนี่ยมีเพื่อนผมคนนึงซื้อไป30ห้อง
โอ้
นะครับก็ปล่อยเช่าเต็มทุกห้อง
เขากล้าเอาเงินมาลงทุน30ห้องเพื่อแบบทำอันนี้เลยน่าจะ
Product มันตอบโจทย์ครับคือเวลาที่เรา
อืม
ดีไซน์ Product มาแล้วเนี่ยเราเป็นเจ้าเล็กเนอะ
อืม
พอเวลาเราเป็นเจ้าเล็กเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำการบ้านหนักในการที่พัฒนา develop product เราเป็นเจ้าเล็กเนี่ยแล้วก็ product เรา สู้เจ้าใหญ่ไม่ได้เนี่ยอันนี้เหนื่อย การที่เราออกแบบที่เรียกว่าให้มากกว่าให้เกินคุ้มเนี่ยนะครับอันนี้มันทำให้เป็นจุดขายของแบรนด์เราที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
อ๋อ
happy แล้วก็แนะนำเพื่อนมาซื้อกันค่อนข้างเยอะ
อืมอืมอืม
นะครับ
พอเท่าที่ฟังเนี่ยคือผมเห็นในวงการอสังหาริมทรัพย์มีแต่รายใหญ่ๆเนาะที่เราคุ้นชื่อคุ้นตากัน
ผมเริ่มต้นเป็นนักลงทุนรายย่อยนะช่วงนั้นน่าจะเจอเป็นนักลงทุนรายย่อย
ครับ
ก็คือว่าผมซื้อคอนโด
ใช่
ซื้อซ่อมขายซื้อซ่อมเช่าอย่างเงี้ยครับก็ทำมาสักพักหนึ่งแต่ละโครงการก็เป็นหลักพันล้านขึ้นไปละหลาย
แล้ว ใช่
ๆ โครงครับก็เรียกว่าเติบโตเร็ว เรียกว่าโชคดีแล้วกันครับก็
ครับ
โชคดีตรงที่ว่าเราทำ product ได้ถูกกับตลาด
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้คือเป็นโอกาสที่ดีมากที่สัมภาษณ์แล้วผมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูชีวิตย้อนกลับไปนะครับคือตอนนี้ผมเชื่อว่าคนที่ฟังหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีหมวกของมนุษย์เงินเดือนก่อน
โอเค
คือหลายคนเวลาจบใหม่เนี่ยต้องเข้าไปทำงานในฐานะพนักงานประจำแหละแล้วก็เป็นงานที่เริ่มต้นแต่ผมก็รู้สึกว่าพี่ปิงก็เหมือนมี ประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยอยากให้เล่าต่อ
ไม่ผมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนี้คน Gen Y Gen Z เนอะพวกเราเนี่ยเราจะมี mindset อย่างหนึ่งว่าเราไม่อยากทำงานประจำไปจนถึงอายุ 5-60 เนอะ
ครับ
เราคิดว่าเราเนี่ยคู่ควรกับความสำเร็จ แต่ว่าแค่มันยังมาไม่ถึงเท่านั้นเอง แล้วมันยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่าฮะ
ผมมา encourage ทุกคนเลย บอกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้คุณยังหาตัวเองไม่เจอนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องไปทำงานประจำก่อน
อ๋อ
ผมเองผมทำงานประจำมา 5 ปี แล้วผมจะบอกว่าอันนั้นเป็นจุดสำคัญมากที่ทำให้ผมคลิกขึ้นมาข้างบนได้
ครับ อืม
ถ้าเราไม่เคยไปเป็นลูกน้องใครก่อนเนี่ยมันไม่มีทางเลยที่เราจะเข้าใจ feeling ในการที่เราจะ manage คนได้ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่ไม่ได้เป็นลูกน้องมาก่อนเนี่ยมักจะมีเอฟเฟกเวลาที่เราจะปกครองลูกน้อง มันจะคนละแบบกับการที่เราเคยเป็นลูกน้องมาก่อน
อืม เหมือนเรารู้เรื่องนั้นก่อนเราก็รู้ว่าเวลาเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องแบบ treat คนยังไง
ถูกต้องมันทำให้เราเข้าใจเรื่องของลำดับการสั่งงาน
ครับ
นะครับในฐานะที่เราเคยอยู่ล่างสุดมาก่อนเพราะว่าเวลาตอนที่จบใหม่เข้ามาทำงานเนี่ยแน่นอนเราก็อยู่ตำแหน่งล่างสุดเลยหรือว่าตำแหน่ง
ครับ อืม
frontline เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญ
ครับ
เพราะว่า เวลาเราอยู่ frontline เนี่ยเราก็จะได้เห็นสัมผัสกับลูกค้าโดยตรง เราจะเห็นความต้องการของลูกค้าโดยตรง แล้วก็ถ้าเรามีไอเดียหน่อยนะครับเราสามารถปรับใช้หน้างานได้โดยตรง
ฉะนั้นผมค่อนข้างอยากรู้ว่านี่น่าสนใจมากคือในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยคือคนเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าทำงานไปเรื่อยๆแหละเพื่อสะสม skill แต่ก็คือของพี่ปิงอ่ะคือแตกต่างจากคนอื่นคือเริ่มจากที่ผมทราบคือพี่ปิงเป็นมนุษย์เงินเดือนไปด้วยแล้วก็มีไปขายของด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปขายของที่คลองถม
อ่าฮะเริ่มต้นจากตรงนั้นคือข้ามไปอีกทีคือเห็นพี่ปิงเป็นเจ้าของธุรกิจเลย
ตอนนั้นผมเซลล์ครับเป็นเซลล์อยู่ที่บริษัทเหล็ก ขายเหล็กให้กลุ่มพวกโรงงานอุตสาหกรรม กลุ่มก่อสร้าง ผมได้รับการฝึกจากเจ้านาย เจ้านายมี skill เรื่องของเซลล์
ครับ
ค่อนข้างดี จริงๆ การเป็นเซลล์เนี่ยก็ได้เปรียบอีก ผมเคยได้ยินอากูเพื่อนบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าลื้ออยากเป็นเจ้าของกิจการนะ ถ้าทำงานประจำถ้าเลือกได้ลื้อต้องไปเป็นเซลล์ เพราะว่าเซลล์เนี่ยมันคือ คนที่รวบรวมออเดอร์ลูกค้ามา Collect ความต้องการลูกค้าแล้วก็มาสั่งงานหลังบ้านทั้งหมดนะครับเป็นคน control ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของสินค้าระยะเวลาการส่งความถูกต้องของสินค้าใช่ไหมครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดเก็บวางบิลเก็บตังค์การให้เครดิต
อืม ครับ อืม
นะครับคือทุกอย่างเนี่ยคือเซลล์ต้องรับผิดชอบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นมันคือการเป็น mindset ของ entrepreneurship ย่อมๆแล้ว
แล้วมันจะมีมุมไหนที่แบบพี่ปิงรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองละคือแบบ เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนตลอดไปไหมหรือว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ ในระหว่างที่ทำงานเนี่ยครับเราก็หาตัวเองตลอดนะครับหาตัวเองเรียกว่าตลอดเลยแต่ว่าผมเนี่ยคือความยากของคนส่วนใหญ่
อืม คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะเจอ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมเจอใช่ไหมครับมันไม่ได้อยู่ใน
ครับ
list ของความอยากของผมเลย list ของความอยากของผมมีอะไรบ้างอันดับแรกผมชอบดูหนัง
เป็นอะไร
ผมต้องทำงานอะไรที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนังเหรอจะไปเล่นหนังก็ไม่ได้ถูกไหมครับไปเรียนไปเป็นผู้กำกับหนังจะไปเขียนบท
โอเค
หรือว่าจะขาย หนังหรืออะไรคือ
อ่า
ไม่ได้อยู่แล้วไอ้สองผมชอบทานสตรีทฟู้ดผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวคืออะไรไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะเพราะว่าคุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวคุณน่าจะมีสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวที่ดีซึ่งไม่ใช่เลยผมทำกับข้าวไม่เป็นถูกป่ะคือมัน
อ่าฮะ เปิดร้านอ่า อ่า ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราชอบ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ชอบอะไม่เพียงพอ สิ่งที่คุณจะสามารถนำมาประกอบเป็นอาชีพได้ก็คือสิ่งที่คุณทำได้ดี
อืม
และสิ่งที่คุณสามารถสร้างรายได้ได้จริง
อืมสิ่งที่ชอบออกไปก่อน
ตัดคำว่าสิ่งที่ชอบออกไปก่อน ผมคิดว่าการที่แบบว่าให้เราเลือกในสิ่งที่เรารักเนี่ยเป็นเรื่องรองนะแต่ถ้าใช้คำว่าให้เรารักในสิ่งที่เราทำเนี่ยอันนี้
อืม
make sense
อ๋อซึ่งตอนครับ
ต่างกันนะต่างกันต่างกันมากๆเลยคำว่าให้รักในสิ่งที่เราทำกับเลือกในสิ่งที่เรารัก
อืม อืมแล้วตอนนั้นพี่ปิง list ไหมครับว่าเอออะไรคือสิ่งที่เราแบบถนัดแล้วเราจะเอาไปทำเป็นอาชีพแล้วก็อะไรคือจุดที่แบบ
list ออกมาแล้วหาไม่เจอ หาไม่เจอ
<laughs> หาไม่เจอด้วย
หาไม่เจอเลย จุดเปลี่ยนของผมเนี่ยก็คือว่าผมช่วงนั้นอ่านหนังสือโรเบิร์ตคิโยสกินะพ่อรวยสอนลูกนะครับก็เขาบอกให้เราต้องเริ่มลงทุน ตอนนั้นก็ไม่มีทุนนะครับแต่ว่าเผอิญว่าอ่านแล้วก็เข้าสัมมนา ช่วงนั้นเนี่ยผม
อืม
search สัมมนาเรียนเรื่องสัมมนาการลงทุน ก็ไปเจอเรื่องของการลงทุนอสังหา
อืมอืม
นะครับโดยไม่ใช้เงินของตัวเองเข้าไป take course หลังจาก take course เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
ท่าเนี่ย ท่าถนัดเราเลย ถ้าเราลงทุนแล้วไม่ต้องใช้เงินของตัวเอง
อืม
ท่าเนี่ยเป็นงานถนัดเพราะว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เพราะเราไม่มีอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ เข้าไปศึกษาจริงๆจริงจังแล้วก็เข้าไปทำเรียกว่าเห็นผลลัพธ์ภายใน
ครับ ครับ
6 เดือนแรกแล้วกัน
โอ
ภายใน
้
6 เดือนแรกก็เห็นผลลัพธ์ที่ ก็จับเงินเป็นก้อน
ซึ่งตอนนั้นทำในขณะที่ยังทำงานประจำอยู่ไหมครับ
ตอนนั้นทำงานประจำอยู่ถูกต้องครับ คือผมมาตั้งเป้าว่าผมจะไม่สามารถออกจากงานประจำได้ ถ้า 1 ผมยังไม่สามารถมีรายได้ cover
อืม
การใช้ชีวิตอยู่ของผมอย่างน้อย 1 ปีผมต้องหาอะไรทำเพื่อที่จะ
เจน
มีเงินสำรองหล่อเลี้ยง เพราะว่าผมไม่มีที่บ้านให้เลี้ยงเขาว่าไม่มีที่บ้านให้เลี้ยงแปลว่าถ้าเราผิดพลาดมาเนี่ยเราเกาะที่บ้านกินได้ ไม่มี
ไม่มี
ของเราคือถ้าเราผิดพลาดมาเรา
ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้
ถูกต้องในครั้งกลับกันเราอ่ะต้องให้เงินที่บ้านด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมพลาดไม่ได้
อ่าฮะ
ผมคิดว่านี่เป็นจุดวัดใจของคนทำงานประจำที่จะต้องออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วคุณอายุเกิน 35 ขึ้นไป
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าคุณเริ่มมีต้นทุนที่สูงแล้วรายได้เฉลี่ยคุณก็อาจจะมากกว่า 50,000 บาทไปขึ้นไปสมมติ
ครับ
บางคนอาจจะขึ้นไปหลักแสนเนี่ยนะอันนี้ต้นทุน ในการตัดสินใจลาออกของเขาเนี่ยค่อนข้างสูง เทียบกับคนที่เงินเดือน2-3หมื่นเนี่ยอันนี้ต้นทุนไม่สูงเท่าไหร่ คือผมคิดแค่ 2 ข้อ ก็คือมีเงินสดก้อนหนึ่งกับอันที่ 2 คือไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยในขณะที่ทำงานประจำเนี่ยนะมันสามารถทำรายได้ได้ต่อเนื่อง
อ๋อ
แล้วค่อยตัดสินใจออก มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยออกมาก่อน
นึกออก
แล้วฉันจะเริ่มต้นธุรกิจ ผมว่าไม่ จริง ๆ แล้วยุคนี้มันเป็นยุคที่คุณสามารถทำพาร์ทไทม์ได้ ถ้ามันทำพาร์ทไทม์แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้ เรียกว่า proven concept ทำให้มันเป็น proven concept proven concept คือ concept ที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง
ที่ได้ก็คือเรื่องการลงทุนอสังหาเลย
ใช่ก็คือว่าวันธรรมดาเนี่ยเราก็ทำงานประจำเนอะผมก็ทำถึงสัก2
อืม
ทุ่ม
ครับ
สิ่งที่ผมออกทำก็คือว่าผมออกไปดูอสังหาวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวเพียงพอแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือถ้าคุณโฟกัสจริงจังมากนะครับช่วงนั้นนี่ผมฟิตมากผมออกไปดูอสังหาเนี่ยปกติเวลาคนออกไปดูคอนโดเนอะวันหนึ่งดูได้กี่ที่
ที่
วันหนึ่งดูได้กี่ที่
ถ้าส่วนตัวนะผมไม่ได้อยู่ในวงการอสังหาขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าถ้าที่สองที่ก็เหนื่อยแล้วมั้ง
โอเคผมมาไปดูวันหนึ่งประมาณ40ห้อง
จริงป่ะครับ
ใช่
แสดงว่าการนัดก็จะต้องแบบลงรายละเอียดมาก
ก็คือผมใช้ช่วงวันธรรมดาเนี่ย ที่เราอยู่ออฟฟิศใช่ไหมครับเราก็ทำนัดให้เรียบร้อย
ๆครับ อืม
ถ้าเราได้นัด agent ที่มีห้องเยอะหน่อยแล้วก็เบาแรงบางทีคนหนึ่งมีห้องในมือ15ห้อง20 ห้องอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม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 
มันก็จะเบาแรงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ซัดนะครับปุ๊บก็เป็นอย่างนี้ประมาณสัก3เดือนเนี่ยเริ่มเห็นทรายที่ดีนะครับแล้วก็ 6เดือนเนี่ยเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็หลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งก็ตัดสินใจลาออกตอนที่ผมตัดสินใจลาออกเนี่ยตอนที่ทำมาสังหาปีหนึ่งเนี่ยผมมีเงินก้อนนะครับที่ผมสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องทำอะไรนะประมาณ10ปีละ
เร็วหน่อย อืม อืม โห
จากการที่ทำอสังหาเนี่ยเป็นพาร์ทไทม์ประมาณปีหนึ่งตอนผมลาออกเนี่ยผมลาออกเดือน11ด้วยผมจำได้เลยใครก็ตามที่ลาออกเดือน11เนี่ยแปลว่าไม่เอาโบนัส
อืมอ๋อ ใช่
คือทุกคนตกใจมาก แทนที่จะอยู่อีกเดือนหนึ่งเนาะ
อ่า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 
แล้วได้โบนัสเนาะ แต่เนี้ยลาออกเดือน11แล้วก็ละทิ้งโบนัสเพราะว่าผมคำนวณแล้วว่าระยะเวลา1เดือนที่ผมอยู่ต่อเนี่ยแล้วก็ได้โบนัส3เดือนของเงินเดือนเนี่ย
ครับ
มันยังได้น้อยกว่าสิ่งที่ผม
ออกไปทำเอง
ออกไปทำซึ่งโดยปกติทุกคนก็ต้องรอโบนัสให้มันอุ่นใจก่อนครับผมว่ามันเป็นการคำนวณตัวเลข
สุดยอด อ่าอ่า
basic เท่านั้นเองแต่ว่าที่เหลือมันคือ
อืมอืมอืม
mindset ของเราว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
วันนี้คุณมี mindset ที่พร้อมที่เป็นเจ้านายตัวเองแล้วหรือยังหรือว่าคุณยังติด comfort zone แต่ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานประจำมันเป็น comfort zone มันเป็น safe zone ข้อที่1คือผมหิวความสำเร็จ
อืม ถือความสำเร็จ
คือคนจะรวยได้เนี่ยอันดับแรกมันต้องมาจาก mindset ก่อนถูกต้องก่อน
อ่าฮะ ครับ
ถูกต้องคือถูกทิศทางก่อนเราเจอทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับก็คือต้องคิดให้ถูกก่อนข้อ2คือคิดบวกการคิดบวกเนี่ยมันจะทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้
อืม โอเค อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างเราจะเจออุปสรรคอยู่แล้วการคิดบวกคือการก้าวข้ามอุปสรรคไปได้
ครับ
และข้อที่3คือการคิดใหญ่มันคือการเร่ง speed ทำให้มันใหญ่ขึ้นก็คือการ
อืม
put effort มากขึ้นหาคนมาช่วยมากขึ้น leverage ให้มันมากขึ้นถ้าคุณคิดถูกทางคิดบวกก้าวข้ามอุปสรรคและคุณคิดใหญ่ไปได้โอกาสสำเร็จคุณมากกว่า 90% ตอนนั้นก็คิดไม่ได้ขนาดนี้ครับพอลองทำ3เดือน6เดือนเฮ้ยมันได้ตังค์
อืม คิดบวก คิดใหญ่ อืม ครับ
proven concept มา
อ่าฮะ
proven concept มาปุ๊บพอ proven concept มา เราก็คิดบวก
อืม
ก้าวข้ามทุกอย่างนะครับ อะไรที่เป็นปัญหานะครับก้าวข้ามทุกอย่างมาเลย แล้วเราก็คิดใหญ่นะครับ ก็ภายใน
อืม
3 ปีเนี่ยผมซื้ออสังหาเพื่อลงทุนเนี่ยประมาณสัก100ห้อง เริ่มต้นจากมีเงินในบัญชีแค่ 30,000 บาท เท่านั้นเอง
จาก30,000เป็น100ห้อง
30,000 บาทนะ
ฟังแล้ว ขนลุก
ไม่ใช่คนปกติคิดได้แล้วกัน
ครับ
มันต้องเป็นคนที่หิวจัดๆเลยนะครับ หิวมากๆคือหิวไม่พอแต่ว่าหิวแล้วต้องนั่งคิดว่าเราต้องทำยังไง
หิวมาก ครับ
นะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมทำเนี่ยก็เป็นวิธีการที่โค้ชผมสอนมาอีกทีนึงนะครับ
อ่าฮะ
ผมไม่ได้เป็นคนตกผลึกได้ด้วยตัวเอง วิธีการหาของเทคนิคในการที่เราจะเข้าซื้อ ก็เรียนมาครับ มีโค้ชสอนมีคนสอน
ครับ ก็คือไม่รู้อะไรเราก็ไปเรียนเรื่องนั้นแหละ
ผมพูดทุกครั้งเลย ผมมีวันนี้ได้เพราะผมมี mentor ที่ดี ผมพูดนะหนึ่งอย่างที่จะต้องมีเพื่อประสบความสำเร็จคือคุณต้องมีพี่เลี้ยง
อืม
ถ้าวันนี้คุณมีพี่เลี้ยงดี โอกาสสำเร็จเยอะ สมมุติว่าคุณจะเรียนต่อยมวยแล้วกัน
ครับ
เรียนใน YouTube ได้ไหม จริง ๆ ได้นะ
อืม
เรียนต่อยมวยเรียน YouTube ได้นะ
อืม
แต่ว่ามันสู้การที่คุณมีพี่เลี้ยงมาสอนคุณต่อยมวยได้ไหม จริง ๆ ถ้า spend เวลาเท่า ๆกันเนอะการมีพี่เลี้ยงเนี่ย มันจะทำให้คุณนำ
อืม
การที่ศึกษาด้วยตัวเอง นี่ยังไม่รวมถึง
อืม
factor ถ้าศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยมันจะหย่อนด้วยนะ มันจะหย่อน
ผมอืมอืม
มันจะทำไปสักพักแล้วมันจะขี้เกียจ มันจะหย่อน มันจะวินัยมันจะตก
แอบรู้สึกเหมือนกันเพราะว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่อย่างมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเวลาอยากจะทำอะไรใหม่ๆเราจะไปลองผิดลองถูกเองแล้วก็ใช้เวลานานมาก
อืม
แล้วก็มันก็จะมีช่วงที่แบบเราเคว้งว่าเอ๊ะมันสรุปแล้วมันดีหรือไม่
พี่เลี้ยงผมเป็นคนมาเลเซียเขาเป็น number one property guru ของเอเชีย ก็คือเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในอสังหาในเอเชียครับ
อืม
ในหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็เป็นคนเดียวที่เขาเปิด mentoring ในการ
อืม อืม
coaching นะครับ ก็โชคดีมากที่ได้เข้าไป
อืม บริษัทที่แบบว่าอาจจะยังมีพนักงานน้อยอยู่แต่ผมมาเห็นวันนี้คือสเกลเราว้าวมากแล้วมีโครงการรวมกันมูลค่าเป็นหมื่นล้านแล้วก็มีญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทุนด้วย
การ ถูกต้องครับ
ซึ่งมันเป็นการโตที่ผมตกใจมาก
การทำโครงการนะครับผมเองผมเป็นคนที่เก่งเรื่องของการ leverage นะครับ leverage เนี่ยก็คือไม่ว่าจะ
อืม
leverage เรื่องของ connection เอง หรือว่าการกู้แบงก์เองการให้แบงก์เข้ามา
อืม
support สองส่วนนี้สำคัญที่ทำให้โตเร็ว
ซึ่ง
นะครับ
leverage คือการผ่อนแรงแหละ
ใช่ครับ
ที่อะไรเราไม่มีเราก็ไปขอความช่วยเหลือ
ให้คนอื่นช่วย ใช่ ถ้าคนที่เป็นทำธุรกิจแล้ว leverage เก่งๆเนี่ยคุณสามารถทำธุรกิจให้โตได้โดยใช้แรงคนอื่นนี่คือ concept เลย
อื ม
แรงคนอื่นก็คือเราอาจจะใช้แรงของ partner เข้ามาช่วยเราอาจจะใช้แรงของ
ครับ
outsource เข้ามาช่วย
อืม
เราอาจจะใช้แรงของทีมงานเราเข้ามาช่วยเนี่ยอย่างเงี้ยผมสร้างตึกเนี่ยครับ ตึกเนี้ยมูลค่า 2,500 ล้าน
ครับ
ผมทำคนเดียวไม่ได้ It's far more beyond than myself ผมต้องการคนช่วยเยอะๆ
อืมอืม
ถูกไหมครับ
แสดงว่าก็มีคนจำนวนมากที่ทำให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ถูกต้อง แต่การที่คุณจะทำให้คนเนี่ยมาช่วยคุณมา support คุณเนี่ยแสดงว่าคุณต้องมี vision ก่อน คุณต้องมี product ที่ดี คุณต้องมีproven concept ที่ดี คุณต้องมี proven product ที่ดีคุณต้องมี
อืม
track record ที่ดี
อืม
ถึงจะขึ้นมาจุดนี้ได้ ผมทำโครงการเองมาสักประมาณ 5-6 โครงการก่อนที่จะมาเจอญี่ปุ่น กลุ่มทุนญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ใช้คำว่าเป็น springboard อันหนึ่งที่ทำให้ผมโตขึ้นได้อย่างก้าวกระโดด ก็เข้ามาช่วย support ทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของ vision
คือผมเองก็ไปดูรายละเอียดมาเหมือนกันนะครับ อย่างพี่ปิงทำ Altitude Development ขึ้นมาแล้วเนี่ย วันหนึ่งมีญี่ปุ่นเข้ามาร่วมที่พี่ปิงเล่าให้ฟังเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วผมก็ไปดูว่า เอ้ย ทางฝั่ง
คนนี้เขาคือใคร
ใช่เขาคือใคร คือเรามองสมมติว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะเราคิดไม่ออกอะครับว่า ญี่ปุ่นจะมาลงทุนกับเราอะเราต้องทำตัวยังไง
อ๋อ
แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ผมก็เลยอยากรู้ว่า Day Zero ในวันที่พี่ปิง จะเจอเขา แล้วก็เขามาเจอพี่ปิงยังไง
ในช่วงที่ผมเจอญี่ปุ่นเนี่ยนั่นน่าประมาณสัก 6 ปีที่แล้วประมาณ 6-7 ปีก่อนนั่นนะครับก่อนโควิดสักพักหนึ่งช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่
ครับ
developer ญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมา joint venture กับ developer
ประเทศไทย
ในประเทศไทย ก็คือ top 3 เนี่ยมาหมดเลยนะครับ
อืม
top 3 เนี่ยก็ประกอบไปด้วย Mitsui Fudosan จับกับอนันดาโนมูระจับกับ Origin แล้วก็ Mitsubishi จับกับ AP แล้วก็พอ
อืม
top 3 เข้ามาปุ๊บเนี่ย tier ที่เป็น tier กลางๆเนี่ยก็เริ่มไหลเข้ามานะครับเราไม่ได้อยู่ใน tier ของ top เราอยู่ใน tier กลางๆนะครับเราก็จะจับได้กับ
ครับ ครับ
tier กลางๆตอนนั้นเนี่ยเจอได้ยังไงเจอเพราะว่า connection เป็นรุ่นพี่ของผมเนี่ยรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขารู้จักกลุ่มทุนญี่ปุ่นนี้
อืม
แล้วก็กลุ่มทุนญี่ปุ่นเนี่ยกำลังมองหา developer ไทยเพื่อ joint venture รุ่นพี่คนนี้เนี่ยเขาเห็นว่าผมทำโครงการคุณภาพดี
ครับ
โครงการน่าสนใจดีไซน์ดี product ดีนะครับก็แนะนำให้เจอกัน แล้วก็โหหลังจากเจอกันเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก
อืมอืม
6 เดือนนะครับประมาณ 6 เดือนก็ในการที่กว่าเขาจะตัดสินใจทีนี้เราก็ต้องอ่านเกมก่อนว่าทำไมญี่ปุ่นเขาอยากมาล่ะ
อืม อืม
ทำไมญี่ปุ่นเขาอยากมาตอนแรกไม่เข้าใจเหมือนกัน
นั่นสิครับ
แต่ว่าหลังจากที่เราได้คุยกับเขาสักพักเนี่ยครับทุกอย่างจะปิดดีลได้ก็ต่อเมื่อ เราสามารถตอบโจทย์ pain point ให้เขาได้ pain point ของญี่ปุ่นคืออะไร เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของเขา
ครับ
ปัญหาของเขาคือการทำอสังหาริมทรัพย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามัน very mature มากครับคำว่า very mature แปลว่าการทำคอนโดขายเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยอัตราผลตอบแทนเนี่ยให้ทายว่าเท่าไหร่ทำคอนโดสมมุติว่าทำคอนโดขายที่โตเกียวนะครับโอซาก้า
หมายความว่าอย่างไง ถ้าเชิงธุรกิจอะคนก็จะชอบพูดว่าอยากได้ประมาณ30-40% margin แต่ผมไม่รู้ว่าสังหาต้องเท่าไหร่นะ
โอเค โอเคครับ net profit นะครับได้ไม่ถึง 10%ครับได้ one digit
จริงเหรอครับ
ถ้าทำโรงแรมเนอะ โรงแรมรู้ไหมทำโรงแรมโอซาก้าเนี่ยกี่ปีคืนทุน
น่าจะมีสักแบบหลายสิบไหมครับ
ทำโรงแรมที่โอซาก้าประมาณ 40 ปีคืนทุน
โห
ทำโรงแรมที่ไทยนะครับประมาณ 10 ปีถึง 15 ปีคืนทุนเป็นคุณลงไหน
สองเท่า ลงไทย
ถูกไหมคุณทำอสังหาที่นู่นได้ไม่ถึง 10%
อืมอืมอืม
นะครับ ที่นี่เนี่ยได้ return มากกว่า 2-3 เท่า
ผมอยากรู้ในโต๊ะเจรจาวันแรกสมมติว่าเจอคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ มันจะเป็นบรรยากาศยังไงครับคือไปเจอกันที่ร้านดื่มดื่มกินหรือว่ายังไง
เอา วันเจอลูกน้องหรือวันเจอบอก big boss
แสดงว่ามีเจอลูกน้องก่อนหนึ่ง step
มันต้องเจอลูกน้องก่อนครับ big boss เนี่ย
อ่าฮะ
always come late flight หลังๆครับ
ครับ
ถูกไหมเวลา big boss เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
จะมา flight หลังๆเจอลูกน้องเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าบรรยากาศคือเป็นเรื่องของการทำตัวเลขซะส่วนใหญ่
อ๋อ feasibility
แล้วก็เวลาเขามาเจอเราทีเนี่ยโอ้ผมเคยเจอเนี่ยเขา list คำถามมา 20 ข้อ
อืม
ที่จะมา
ที่จะมาคุยกับเราอยากรู้ว่านู่นนี้
ถูกต้อง well study มาก ๆ แล้วก็ very detail มาก ๆ เพราะว่าคือเขาต้องการเข้าใจภาพรวมก่อน เพราะว่าแต่ละ area เนี่ยภาพรวมต่างกัน อย่างเช่น
อืมอืม
สมมติ area บางนาใช่ไหมครับ
อืม
เทียบกับ area โซนฝั่งธน มันคน
คนละแบบเลย
ละแบบกันเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเขาต้องการเห็นภาพรวมก่อน แล้วก็ทำการบ้านเยอะครับ เราเองเราเจอคำถาม 20 ข้อเนอะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โห
list มาเลย
คือผมไม่เคยเจอใครที่เข้าประชุมแล้วปุ๊บเนี่ยวันนี้ผมมีคำถาม 20 ข้ออยากจะถามคุณ เคยเจอไหม
ไม่เคย
<laughs> ผม
<chuckles> เหมือนมา audit อะเหมือนมาอยากรู้ทุกอย่าง
ไม่เคยเจอ ถูกต้องนะครับ ผมว่า
แล้วตอนนั้นคือเราต้องตอบนะที่ประชุมตอนนั้นเลยไหมครับ
ตอบตรงนั้นไปประมาณสัก 17 ข้อ มีอีก 3 ข้อเดี๋ยวทำข้อมูลตาม
ซึ่งอันนี้ผมถือว่าเก่งมากนะเพราะญี่ปุ่นจะชอบแบบฟังก่อนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านนะครับ
ใช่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 
แต่อันนี้คือแบบสามารถตอบได้17ข้อเลย
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขามันถามในตลาดที่เราทำอยู่ครับมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่
อ่าฮะ เหมือนดูความเชี่ยวชาญของเรา
ใช่ครับแต่ว่าไอ้ส่วนข้อมูลสถิติย้อนหลังอะไรเงี้ยครับ
ว่าจะไป match กับเขา
อันนี้ก็ต้องไปเก็บมาให้
อ่าอ่า
แต่ว่าถ้าถามเรื่องของ market survey อะไรเงี้ย เพราะว่าเราเองเรากว่าจะทำโครงการหนึ่งเนี่ยเราก็ survey เยอะ
อืมอืม อืมอืม
เรา survey ไม่น้อยครับ
ซึ่งนั่นเป็นแมตช์แรกที่เจอกันก็อาจจะเป็นฝั่งของลูกน้องแต่ว่าลูกน้องที่ว่าผมว่าก็เป็นระดับ manager แหละหนึ่ง
ใช่ก็เป็น manager แล้วก็ director นะครับก่อน
อ่าฮะ
Big Boss จะมา
ซึ่งคุยกันหลายรอบไหมครับกว่าจะ
หลายรอบครับ หลายรอบ
หลายรอบนี่พอจะแชร์คร่าวๆได้ไหมครับว่าเยอะแค่ไหน
คำว่าหลายรอบเนี่ยก็ผมว่าเจ้าที่ดีลกันเนี่ยครับต้องมีประมาณสักเกือบ10 ครั้ง
โอ้โห
เกือบ10 ครั้งที่คุยนะครับ แล้วก็
เขาบินมาคุยอย่างนี้เลยเหรอครับ
ทั้งบินมาคุยแล้วก็ซูมคุย
อ๋อพี่ปิงต้องบินไปคุยกับเขาไหมครับ
นะครับ เคยบินไป2แมตช์
อ๋อ
เคยบินไป2แมตช์แล้วก็จริงๆอ่ะที่คุยง่ายสุดคือ Big Boss
<chuckles>
แปลกมากมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำการบ้านเสร็จแล้วครับ
เออ ครับครับ
พอทำการบ้านเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย Big Boss ก็คือเจอกันใช่ไหมครับทานข้าวเย็นแล้วก็ต้องกินเหล้ากับเขา
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เหลือมันเหมือนเขาตัดสินใจมาแล้วครับ แล้วก็มาดูenergy กันมาดูโหงวเฮ้งกันว่า
อืม
owner ถูกใจกันไหมซึ่งโชคดีมาก
อ่า ครับ
เขาเป็นคนพูดว่า เราอ่ะเป็นเหมือนเขาสมัย 20 ปีก่อน
อืม
เราเป็นเหมือนเขาสมัย 20 ปีก่อน สมัยตอนที่เขาเล็กๆยังเป็นเขาเรียกว่ามวยรอง
ครับ ครับ
นะครับที่มีไฟแรง
อืม
เขาบอกเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกว่าเห็นตัวเองเมื่อ 20 ปีก่อนดีลมันก็เลย
อ๋อ
smooth
อ๋อ ซึ่งระหว่างทางผมฟังแล้วก็นึกภาพอยู่เหมือนกันครับว่าญี่ปุ่นเนี่ย เขาเรียกว่าสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินคนที่อยากร่วมงานด้วย
อืม
ซึ่งมันคือแมตช์สุดท้าย
แมตช์สุดท้ายใช่ครับ
แต่แมตช์ก่อนหน้านี้คือเคาะตัวเลขเคาะสถิติเคาะความ
ใช่บอสจะไม่ออกมาเลย บอสจะไม่ออกมาปฏิเสธเลย
แล้วแน่นอนว่าสร้างโครงการที่แบบระดับ 2,500 ล้านขึ้นมาเนี่ยผมว่า
อืม
มันต้องมีจุดที่แบบเราลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยผมอยากฟังนะครับแล้วก็มีวิธีการขึ้นมาจากจุดนั้นได้ยังไงครับ
โอ้ ตึกนี้เลยแล้วกันตึกนี้เนี่ยมันช่วงถูกก่อสร้างในช่วงโควิดพอดีแล้วก็ถ้าจำได้เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยมันมีวิกฤตเรื่องของการปิดไซต์ก่อสร้างเพราะว่าคนก่อสร้างเนี่ยก็คือคนงานอยู่แล้วก็มันมีบางไซต์งานที่เป็นแหล่งแพร่โควิดในตอนนั้นนะครับแล้วก็ปิดปิดเปิดเปิดการปิดไซต์1เดือนเนี่ยมีปัญหามากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การก่อสร้าง
ครับ คนงาน ครับครับ อืม
delay เนอะหลังจากปิด1เดือนแล้วกว่าจะรวบรวมคนให้กลับมาได้เท่าเดิมเนี่ย
อืม
ใช้เวลาอีกเพิ่มไปอีกหลายเดือนสิ่งที่มัน run ก็คือดอกเบี้ยแบงค์
อืม
นะครับและที่มัน peak กว่านั้นคือมันไม่มีงวดงาน
ครับ
ก็เบิกเงินแบงค์ไม่ได้
อืม
เบิกเงินแบงค์ไม่ได้จ่ายเงินผู้รับเหมาไม่ได้
อืม
จ่ายเงินผู้รับเหมาไม่ได้ผู้รับเหมาตามเงิน
อืม
ผู้รับเหมาตามเงินเราไม่มีจ่าย
อืม
เราไม่มีจ่ายเราก็ต้องไปเร่งสร้างไปเร่งสร้างก็สร้างไม่ได้
ครับ อืม
สร้างไม่ได้ก็เบิกแบงค์ไม่ได้ช่วงโควิดเนี่ยผมใช้คำว่านอนไม่หลับเราเองเราเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้คน
มีผลกระทบหลายๆคนอืม
หลายร้อยคนเป็นพันคนเนี่ยเขาไม่มีเงินใช้
อืม อืมอืมอืม
ก็คือเครียดมากนอนไม่หลับถามว่าทำยังไงเนี่ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีทางออกครับเพราะว่าสภาพมันถูกเป็นแบบนั้น
ไม่มีทาง อืม
สิ่งที่มันทำให้มันดีขึ้นคือรอให้ระยะเวลามันดีขึ้นแล้วมันค่อยๆฟื้นช่วงนั้นผมจำได้ผมฟังคลิปวิดีโอของคนที่มหาเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ในช่วงที่มันเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำมีอยู่แค่2อย่างกินให้อิ่มและนอนให้หลับ
รอให้เรา
เพื่อจะมีแรงแก้ปัญหาในวันต่อไปเพราะจังหวะที่มันเกิดวิกฤตหนักๆนะครับคุณไม่สามารถแก้ปัญหา total solution ได้ไม่มีทางสิ่งที่ต้องทำคือแก้ปัญหา day by day กินให้อิ่มนอนให้หลับเพราะถ้าคุณนอนไม่หลับ
ก็จะไม่มีแรงไปวันต่อไป
ไม่มีแรง ถูกต้องเพราะว่าสิ่งที่คุณต้องเจอคือคุณต้องเจอแรงกระแทก มหาศาลในวันถัดๆไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จังหวะเกิดวิกฤตนะครับและมันแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งยวงไม่ได้เนี่ยแก้ปัญหา day by day ไปก่อน
แล้วก็กิน
ถูกต้องครับ
แล้วก็นอนให้พอเราจะได้มีแรงไปแก้ต่อ สุดท้ายนี้ผมอยากได้คำแนะนำพี่ปิงนิดนึงครับว่าเราจะเลือก mentor ที่ถูกจริตกับเราแล้วช่วยให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้นได้ยังไง
โอเคถามผมนะวิธีการในการเลือก mentor เนี่ยมันคือคุณเจอเขาแล้วอะคุณรู้สึกใจเต้น
อืม
คุณฟังเขาแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งใช่คุณฟังเหตุผลที่เขาพูดอะคุณรู้สึกว่าคุณซื้อไอเดียเขา
อืม
คนแบบเนี้ยเป็น mentor คุณได้
อ๋อ
คือถ้าเขาพูดแล้วมันไม่ได้ inspire คุณมันไม่ได้ทำให้คุณเห็นด้วยมันไม่ได้จุดประกายคุณเนี่ยครับมันใช้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็น mentor นะครับคือคนที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกตื่นเต้น
อืม
คุณอยากทำแบบนี้คุณอยากเป็นแบบนี้คุณมีไฟในการทำแบบนี้นะหาคนแบบนั้นให้เจอ
ครับ อืม
ฟังคนให้เยอะที่สุดบางทีมันอาจจะไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงมากบางทีมันอาจจะเป็นคนรอบๆตัวคุณบางทีอาจจะเป็นเจ้านายคุณ อาจจะเป็นคนที่บ้านคุณก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นนักธุรกิจรุ่นพี่คุณอะไรประมาณนี้ได้หมดใครก็ตามที่คุณฟังแล้วคุณรู้สึก
ใจเต้น
inspire
inspire
ใจเต้นถูกต้องครับ
ฉะนั้นก็ต้องขอบคุณพี่ปิงมากๆนะครับกับการแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ แล้วก็ถ้าจะติดตามพี่ปิง อยากจะฟังเรื่องที่ inspire จากพี่ปิงติดตามได้ที่ไหนครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok นะครับเพิ่งทำนะครับ
ครับ
ชื่อว่าช่อง Business Leverage ในนี้เนี่ยก็จะเป็นคุยเรื่องของแนวคิดในการสร้างธุรกิจให้การเติบโตมากขึ้น แนวคิดในการที่เรา manage คนในการใช้คนที่มาช่วย leverage ให้เรานะครับ ก็จะพูดในช่องนี้
แค่วันนี้ก็ฟังแล้วน่าจะรู้แล้วว่าแบบมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ก็ฝากติดตามพี่ปิงนะครับใน Business Leverage ใน TikTok นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ปิงมากๆที่ให้เวลากับช่อง JapanSalaryman TV วันนี้
ยินดีมากครับถ้าเป็นประโยชน์ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ ครับ เป็นประโยชน์มากๆเลยครับขอบคุณมากครับพี่ปิง
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยินดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอยากจะให้ทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่น ฝากกดคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กด Follow นะครับ กด Subscribe ช่อง JapanSalaryman TV ไว้ด้วย